ครับวันนี้มารู้จัก กับหอยมือเสือนะครับ หอยประเภทนี้มันจะมีอยู่สองประเภทนะครับอีกอันหนึ่งตัวหนึ่งก็คือเล็กกว่า นะครับซึ่งเขาเรียกหอยมือแมว นะครับตัวนั้นก็จะเล็กกว่าเราจะรู้ได้ไงว่า อันไหนหอยมือแมวอันไหนหอยมือเสือให้สังเกตจากเปลือกนะครับ ให้สังเกตจากเปลือกหอยมือเสือเขาจะเป็นชั้นๆนะครับ เขาจะเป็นชั้นๆเนี่ย จะเห็นชั้นเขาจะใหญ่แต่ถ้าเป็นมือแมวเนี่ยจะละเอียดยิบเลยแหละครับไม่ยื่นออกมาทางเนี้ยมันจะละเอียดแล้วตัวของหอยมือแมวจะใหญ่สุดก็ประมาณกำปั้นเรานะครับหอยมือเสือเนี่ยอย่างเล็กๆที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยตัวเล็กๆก็ประมาณ 5-6 นิ้วแล้วนะครับหอยมือเสือเนี่ย ก็อยู่ในประมาณนั้นถามว่ามันใหญ่เต็มที่ได้อะไรใหญ่ได้เป็นเมตรครับ หนักได้ถึง200โล นะครับ ก็ยกกันไม่ขึ้นนะครับถ้าอยู่ในทะเลที่สมบูรณ์อายุของเขา ก็เป็น100 ปีนะครับ100 ปีขึ้นลักษณะที่โดดเด่นของไอ้เจ้าหอยมือเสือนะครับหรือหอยมือแมวเนี่ย ก็คือเขาจะมีกลีบยื่นออกมานะครับ นะครับก็จะมีปากอยู่อันนึงคือปากตรงเนี้ยมันจะเป็นหน้ายาวนะครับความยาวแล้วก็ทางด้านหัวเนี่ยเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ทางด้านหัวเนี่ยเขาจะมีปากเล็กๆอีกอันหนึ่งนะครับ นะเห็นไหมครับปากเล็กๆจะเป็นท่อออกมานะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ท่อเล็กๆเนี่ยเขาเอาไว้จับกิน นะครับพวกสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งเน่าเปื่อยที่หลุดลอยน้ำมาตรงเนี้ยนะครับส่วนไอ้เจ้าปากของเขาเนี่ยไอ้ปากหน้ายาวๆอันเนี้ยนะครับไม่ยื่นออกมานะครับตรงเนี้ยสังเกตดูเขาจะมีฝอยๆอยู่ตรงปากเขา ตรงเนี้ยคือตัวกรองน้ำนะครับแล้วลักษณะพิเศษของไอ้เจ้าหอยมือเสือกับหอยมือแมวเนี่ยเขาจะมีสาหร่ายนะครับ ซูแซนโทรี่นะครับเอาเรียกอย่างเป็นทางการเลยวันนี้ขอเป็นภาษาอังกฤษสักวันหนึ่งนะครับไอ้เจ้าสาหร่ายซูแซนโทรี่เนี่ยนะครับก็เนี่ยดูครับตามปะการังเนี่ยที่เห็นเป็นสีๆเนี่ยคือสาหร่ายตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัวเดียวกันนะครับเขาเรียกสาหร่ายซูแซนโทรี่นะครับก็ไอ้เจ้าหอยมือเสือเนี่ยเขาดันมีตัวนี้ด้วยนะครับเป็นลักษณะพิเศษของเขากับหอยมือแมวนะครับ ก็ จะใช้นะครับวิธีเลี้ยงของเขาก็ง่ายครับของผมเนี่ยผมวางอยู่กับพื้นทรายเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราหาพวกหิน แบนๆนะครับวางให้เขาเขาก็จะจับ เขาจะมีเอ็นเขาอยู่ใต้ท้องตรงนี้นะครับ เข้ามาจับอยู่กับแผ่นตรงนั้นอีกทีหนึ่ง เพื่อเอาไว้หมุนหาแสงนะครับ บางคนบอกเอ๊ะเขามีไอ้เจ้าเอ็นตัวเนี้ยเอ็นตัวนี้สามารถหลุดได้ด้วยนะครับถ้าเกิดเขาอยากสลัดออกมาเขาก็จะสลัดออกมานะครับ ก็ เวลาจับหอยตัวเนี้ยให้ระวังนิดนึง น้ำเขาจะพ่นน้ำออกมาได้ด้วยนะครับเขาอมน้ำไว้ตัวเขาจะอมน้ำนะครับเนื้อเขาไม่ค่อยเยอะหรอกครับตัวเนี้ย เห็นตัวใหญ่ๆเนื้อไม่เยอะหรอกกินไม่อร่อยอย่ากินนะครับสงสารเขา ครับเขาก็จะอมน้ำไว้เขาก็จะพ่นไอ้ทางปากตรงเนี้ยแล้วก็ไอ้ท่อเล็กๆของเขาเนี่ยจะพ่นออกมาถ้าโดนตาส่งโรงพยาบาลเลยนะครับ แสบมากนะครับ ก็พยายามนิด เลี้ยงเขาไอ้ตัวเนี้ยเลี้ยงง่ายนะครับเนี่ยไอ้ตรงปากตัวเนี้ยเขาก็จะกรองน้ำจับกินพวกเศษอาหารที่หลุดลอยอยู่ในน้ำเนี่ยครับ วิธีเลี้ยงเขา ไม่ต้องเอาอะไรป้อนนะครับเห็นเขามีปากเห็นอะไรพวกเนี้ยเอายัดใส่เข้าไปบ้วนทิ้งเลยนะครับ เขาสามารถอมน้ำเข้าไปแล้วบ้วนออกมาเนี่ยเขาบีบตัวออกมา บีบได้นะครับเขาจะหุบตัวเข้ามาแล้วก็จะบีบน้ำในตัวเขาออกมาได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ คือการเลี้ยงเขาขอแสงตัวนี้ต้องการแสงเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็แรงพอสมควรนะครับ ถ้าแสงน้อยเนี่ยเราสังเกตได้จากสาหร่ายนะครับสีเขาจะไม่ค่อยชัดเจนจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ค่าน้ำ3ตัวต้องได้ด้วยต้องการเหมือนกับปะการังทุกอย่างนะครับค่าน้ำ3ตัวด้วยแสงนะครับส่วนเรื่องอาหารไม่ต้องไปยุ่งกับเขา นะครับเขาใช้ปากตัวเนี้ยเขากรองได้ครับในตู้ผมมีอยู่2ตัวนะครับเป็นหอยมือเสือทั้งคู่นะครับนี่ก็อีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็สิ่งที่ เป็นศัตรูของเขาก็คือไอ้เจ้าพวกหนอนไฟเนี่ยนะครับก็จะมาเจาะกินฐานเขาแต่เขาจะโดนกินก็ต่อเมื่อหอยตัวนั้นไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ หอยใกล้จะตายเพราะไอ้เจ้าหนอนท่อไอ้หนอนไฟเนี่ย มันจะกัดกินไอ้พวก สิ่งเน่าเปื่อยนะครับสิ่งเน่าเปื่อย ก็คือไอ้พวกนี้ถ้าเกิดเขาจะตายเนี่ยจะเน่าเปื่อยนะครับผมมีอยู่2ตัวไม่มีที่จะวางแล้วครับตู้ก็ เอามาวางไว้ข้างหลังผมมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกหอยจอบนะครับมันติดปะการังมาซึ่งผม สงสารเขาไม่ปล่อยกลับทะเลนะครับเอาเลี้ยงไว้เงี้ย นะครับ ไอ้ตัวนี้กรองน้ำอย่างเดียวจะไม่มีกีบยื่นออกมานะครับจะไม่มีกีบยื่นออกมาสังเคราะห์แสงได้นะครับ ก็เขาก็กรองน้ำอย่างเดียวก็สงสารเลี้ยงเขาไว้อีกตัวหนึ่งนะครับปล่อยทะเลไปโดนกินแน่เลยครับเพราะคนชอบมากินตัวเนี้ย นะครับหอยจอบเอ็นมันอะโลเป็นพันเลยนะครับจะบอกให้รู้เนื้อก็โลเป็นร้อยนะครับเขาก็จะแคะเนื้อขายเหมือนกัน ครับก็วันนี้มาเรียนรู้กันผมไม่เคยพูดถึงเรื่องหอยเลยนะครับผมไม่เคยพูดเลย วันนี้ก็เอานะครับ มาความรู้มาแบ่งปันเลี้ยงง่ายครับพวกนี้ไม่ต้องไปยุ่งยากเขาขอแสงนะครับ กระแสน้ำโดนตัวนะครับ น้ำนิ่งอยู่ไม่ได้นะครับ ต้องมีกระแสน้ำนะครับ สังเกตดูจากกลีบเขานะครับเนี่ยน้ำต้องมีพอสมควรเพื่อให้เขา ได้กรองน้ำนะครับ จับเศษอาหารกินได้นะครับเลี้ยงง่ายตัวนี้ ไม่ดื้อไม่ซนไม่เดินรอบตู้นะครับ แต่ตัวเขาจะขยับได้นะครับ เขาจะใช้วิธีพ่นน้ำนะครับ สมมุติเอ็นเขาไม่มีเนี่ยเอ็นเขาไม่มีจับยึดพื้นตู้เนี่ย เขาก็จะใช้น้ำ จากไอ้เจ้าสองรูเขาเนี่ยพ่นแรงๆตัวเขาก็จะพลิกได้เนี่ยอย่างตัวเนี้ยแรกๆอ่ะผมตั้งไว้ตรง แต่ตอนเนี้ยมันเอียงซะละ เขาเพื่อเอียงเพื่อปรับเข้าหาแสงนะครับ เพื่อปรับเข้าหาโคมไฟปรับเข้าหาแสงนะครับ ก็เลี้ยงง่าย นะครับ เอามาฝากกันวันนี้นะครับ ใครที่คิดอยากจะเลี้ยงสงสารเขานะครับ ให้รู้จักวิธีการเลี้ยงด้วยนะครับ ไม่ต้องป้อนอะไรแสงค่อนข้างจะแรงนะครับ กระแสน้ำกลางๆนะครับ เขาอยู่ได้แล้วไม่วุ่นวายครับตอนนี้ ถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยบางตัวสีเขาจะสวยนะครับ สีเขาจะสวยมีหลายสีตัวหนึ่งจะมีหลายสีเลย สีพื้นฐานนะครับของเขาก็คือสีน้ำตาลนะครับ สีพื้นฐานเนี่ยถ้าแสงดีๆอะไรดีๆเนี่ยสีมันเริ่มจะมานะครับ สีจะมีสีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดงอะไรพวกนี้สีเหลืองเขาสามารถสร้างสีขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สาหร่ายซูเซนทูรี่เนี่ย ก็ดูตามปะการังเนี่ยครับมันก็จะมีได้หลายสีเฉดสีนะครับสาหร่ายตัวเนี้ย นะครับมีหน้าที่สังเคราะห์แสงแล้วก็ส่งอาหารไปเข้าไปถึงเนื้อปะการังอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นสัตว์ที่แปลกนะครับ ซึ่งเขาสังเคราะห์แสงนะครับ ครับเอามาฝากกันวันนี้นะครับ ความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ใครที่คิดจะเลี้ยงเขาน่ารักนะครับ ถ้าตู้เล็กๆก็มือแมวนะครับ ถ้าตู้ใหญ่ๆหน่อยมีพื้นที่ก็หอยมือเสือนะครับ ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ เฉพาะเปลือกนะฮะประมาณ เกือบ10 นิ้วนะครับถือว่าตัวใหญ่ไอ้ตัวหลังตู้นั่นตัวนี้ประมาณ 6 ถึง 7 นิ้วตัวเนี้ยนะครับใหญ่ นะครับ ไอ้เจ้าหอยมือเสือหอยมือแมวเนี่ยมันจะแปลกอยู่อย่าง ถ้าเรามองอย่างเงี้ยจะเป็นสีน้ำตาล แต่ถ้าเราหยุดปั๊มคลื่นไม่มีคลื่นเลยเนี่ยเรามอง top view ก็คือมองจากด้านบนลงมาเนี่ย สีจะเห็นชัดมากเลยนะครับ สีจะเห็นชัดมาก แต่ถ้าเรามองอยู่อย่างเงี้ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ถ้าเรามองจากด้านบนลงมาเนี่ย คือถ้าน้ำนิ่งๆเนี่ยเราจะเห็นสีก็ชัดมากเลย สีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะสร้างมาเราก็จะมองเห็นได้นะครับ ใครที่คิดอยากจะเลี้ยงก็ นั่นไว้นิดนึงนะครับ ตัวนี้คือสัตว์สงวนนะครับ บอกได้เลยครับ สัตว์สงวน นะครับถ้าเลี้ยงเขาแล้วถ้ามีโอกาสได้เลี้ยงก็ ตั้งใจเลี้ยงเขาให้ดีครับ ของผมตัวนี้พวกเขาให้มาหอยพวกนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับเอามาผมก็เอามาอยู่ด้วยเขาไม่เอาแล้วผมก็เอามาอยู่ด้วยนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วในตู้นี่ผม โดยมากจะเป็นพวก นั่นแหละครับเขาให้มานะครับไม่ค่อยได้ซื้อเอามาฝากกันครับนะครับหอยมือแมวหอยมือเสือใครที่คิดจะเลี้ยงนะครับความรู้เบื้องต้นนิดนึงนะครับ